เฮ้ยเมียมึงด่านะเฮ้ย
เอาปิดไมค์เฉยเลยเอาปิดไมค์เฉยเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
โมโม
เอาแล้ว
ตัวเอง ตัวเองครับ
ฮะ
เธอเธอเธอ
ตัวเองครับ
รู้เหรอ
ครับอาบน้ำกินข้าวยังเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามาหม้อเฮ้ยตัดยาเหอะ
อาบน้ำตอนเที่ยงคืนเลยนะครับโอ้สุดยอด
เออ
โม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 
โอ้ยที่มันน่า
อะไรวะน่ะ
เรียกโมเรียกโมอย่างเดียวได้ปะ
เองเราโดนยิงกันตัวเอง
อ๋อจริงๆไม่ได้ชื่อโม ไม่ใช่ได้ชื่อโมโมค่ะ มันเป็นชื่อในเกมเฉย
อ๋อแล้วชื่อจริงแล้วชื่อจริงๆชื่ออะไรอ่ะ
ๆตุ้งติ้งค่ะ
ตาย
อะไรนะ
ชื่อโมมิค่ะ
ชื่อตุ้งติ้ง
สรุปชื่ออะไรวะน่ะ
ชื่ออะไรนะตุ้งติ้ง
ก็บอกแล้วว่าชื่อตุ้งเออ นั่นแหละ
ตุ้งติ้ง
ว้าวหล่อเท่
เอาชนะเฉยอะครับเพื่อนเพื่อนแบกอะ
เรียก
โอ้โหเกิน ผมเล่นด้วยดิ
โอ้โหเอ้ยเขายิงหัวทุกตัวเลยบอกว่า
เรียกตุ้งติ้งไม่ถนัดเลยเรียกเธอได้ปะ
ผมเล่นด้วยดิ
เรียกแค่เธอได้ปะ
มีบัตรสร้างห้องเมื่อไหร่
เรียกตุ้งติ้งละ
มีอยู่มั้ง
สร้างหน่อยดิ
พี่ดีกว่าไปพี่
ไม่อยากเล่นอ่ะ
อะไรมีปากตั้งห้องไหม
เธอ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 
เออมีใครมีบัตรห้องไหมครับ
เธอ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 
ผมมีฮะ
สร้างหน่อยครับพี่สร้างหน่อยครับ
ครับผม
โอ้โหเสียงเพราะจัง
ไป พี่นิว
ฮะ แป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ
ปวด
แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะตามผัวแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยนิว
หมดอะไรอ่ะ
ต้องบอกไอ้เหี้ยนิว
แป๊บนึง
หมดอะไรอ่ะ
ตามผัวแป๊บนึง
เอา4 v 4ครับผม
จะลงล้างแกนครับ
CVC ครับ
ไอ้วอลอะไรไม่จำกัดนะ
ไอ้วอลจำกัดได้ห้อง
ไอ้เบื่ออะไรไม่เก็ตเก็ตเลยไปเจิดไป
คิดไหนพี่
ไม่รู้แล้วแต่มึงอ่ะ
เดี๋ยวดูห้องก่อน
เลยไปเลย
เอ้ยไม่ได้อยู่ห้องนี้ก็ได้
เอ้ยไม่ได้เอ้ยไม่ได้เอ้ยไอ้นิวเป็นเพื่อน คุณนิวอย่าหม้อดิครับคุณนิวอ่ะ
โมโม
เดี๋ยวเมียก็ทุบแล้วมึงอ่ะ
โมเล่นเกมอยู่มั้งไปเจิดไม่มีเมียครับโทษที
เออ
พี่ก็แบบดิสที่ว่ามีของเราก็พี่ก็พาไปโดนแบนแล้วอ่ะพี่
ผมสร้างแล้วฮะ
เนาะแล้วไม่ปลดว่า
โหลสร้าง
ผมสร้างแล้วฮะ ชื่อ